บริษัท PAP Gas One จำกัด ดำเนินธุรกิจจำหน่ายก๊าซปิโตรเลียมเหลว LPG ในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2552 และร่วมเป็นพันธมิตรกับบริษัทไซซังจากญี่ปุ่นในปี 2561 โดยนำนวัตกรรมมาตรฐานความปลอดภัยและความเชี่ยวชาญจากญี่ปุ่นมาปรับใช้ เพื่อยกระดับความปลอดภัยและความยั่งยืนในไทย เราให้บริการครอบคลุมทั้งสถานีบริการ LPG AGS ก๊าซสำหรับภาคอุตสาหกรรม เชิงพาณิชย์ และครัวเรือน พร้อมดำเนินการจัดส่งอย่างปลอดภัยในทุกขั้นตอน ครอบคลุมสำหรับการใช้งานทุกประเภท
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุภานันท์แก้วจรูน พนักงานขายจากบริษัท PAP Gas One ค่ะ
สำหรับขั้นตอนการจัดส่งแก๊สให้กับลูกค้า เรามีศูนย์กระจายสินค้าครบวงจรที่มีพร้อมทั้งประสิทธิภาพและราคาที่เหมาะสม โดยเราจะส่งแก๊สจากศูนย์กระจายสินค้าไปยังร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านอาหารนานาชาติในพื้นที่ใจกลางกรุงเทพอย่างสุขุมวิทและความปลอดภัยคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญสูงที่สุด เพื่อมอบความมั่นใจให้กับลูกค้าทุกท่านที่ไว้วางใจในการใช้บริการ PAP Gas One ของพวกเราหลังจากที่เราได้รับรายละเอียดการสั่งซื้อ พนักงานของพวกเราจะเดินทางขนส่งไปยังร้านค้า โดยก่อนที่จะส่งมอบจะมีการยืนยันจำนวนสินค้า และให้ลูกค้าได้ตรวจสอบรายละเอียดอีกรอบ ก่อนจะลงนามรับสินค้าในส่วนของการชำระเงิน ลูกค้าสามารถเลือกวิธีการชำระได้ตามเงื่อนไขของทางบริษัท หลังจากส่งมอบเสร็จเรียบร้อย พนักงานจะรับถังเปล่าจากลูกค้า และเดินทางกลับมายังศูนย์กระจายสินค้า ร้านอาหารนานาชาติในพื้นที่ใจกลางกรุงเทพอย่างสุขุมวิท
สวัสดีค่ะ ดิฉันชนิดาภาราชปัตย์พนักงานฝ่ายขายจากบริษัท PAP Gas One ค่ะ
ร้านอาหารตะวันออกกลางอย่างบับอัลเยเมน อาหารอาหรับจากประเทศเยเมน ในซอยสุขุมวิท 5 ก็ใช้บริการแก๊สจากบริษัท PAP Gas One ของเราเช่นกัน ลูกค้ารายนี้ใช้บริการแก๊สของเราประมาณ 5 ตันต่อเดือน ถือว่าเป็นลูกค้ารายใหญ่ของบริษัทในกลุ่มร้านอาหาร แม้ว่าชาวเอเชียอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับอาหารอาหรับมากนัก แต่ทว่าร้านอาหารแห่งนี้เป็นที่นิยมอย่างมาก ทั้งในหมู่ชาวอาหรับที่อาศัยอยู่ที่นี่ และนักท่องเที่ยวจากฝั่งอาหรับ พื้นที่โซนสุขุมวิทถือเป็นย่านคนญี่ปุ่นชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพ และเป็นพื้นที่ที่มีร้านของลูกค้าที่ใช้บริการ PAP Gas One อยู่จำนวนมาก ไม่ว่าจะฟูจิซูเปอร์ ซุปเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นที่เป็นศูนย์กลางของย่าน อาซุมะโซบะ ร้านโซบะชื่อดังจากคิวชู โคจังราเมง ร้านราเมงสไตล์ฮากาตะ และร้านค้าอื่นๆอีกมากมาย
สวัสดีค่ะ ดิฉันอรวรรณผิวนอกพนักงานฝ่ายขายจากบริษัท PP Gas One ค่ะ
และร้านชิคุระคืออีกหนึ่งร้านมิโซะราเมงชื่อดังที่ตั้งอยู่ในบริเวณสุขุมวิทโดยเป็นร้านอาหารยอดนิยมทั้งลูกค้าคนญี่ปุ่นและคนไทย เป็นลูกค้ารายสำคัญที่ใช้บริการแก๊สของเรามากถึง 750 กิโลกรัมต่อเดือน นอกจากสาขาสุขุมวิทซอย 33/1 แล้ว ต้องขอขอบคุณทางร้านที่ไว้วางใจให้ PAP Gas One ได้ดูแลสาขา 2 ในอนาคตอีกด้วย นอกจากนี้ต้องขอขอบคุณความร่วมมือจากคุณยุมเบะและคุณโฮโซโคจิ จากโซเพตแก๊สวันเวียดนาม บริษัทในเครือแก๊สวันที่ช่วยแนะนำลูกค้ารายนี้ให้กับบริษัท หวังว่าการแลกเปลี่ยนข้อมูลการขายแบบนี้ที่ข้ามพรมแดนแต่ละประเทศจะยิ่งแพร่หลายมากขึ้น ภายในกลุ่มบริษัทในเครือแก๊สวันต่อไป
We are Gas One.
สวัสดีค่ะ